การออกนอกกรอบอะการเริ่มคิดอะไรใหม่ การอยากทำสิ่งอะไรที่เป็นเรื่องทดลอง มันต้องอาศัยความรู้และสุดท้ายคือกล้า
คุณสุริครับ เมื่อเราคิดแบบ one step ahead ทำไมเราคิดแค่บวกหนึ่งผลลัพธ์ที่ได้เหมือนคูณสิบขึ้นมาเลยอะ
เพราะสิ่งที่เราทำเนี่ยมันแตกแขนงต่อไปอีก อย่าลืมนะในชีวิตเราทุกคนอะสมมติเริ่มตรงนี้ คุณบวกหนึ่งเสร็จปั๊บ มันจะแตกแขนงไปอีก เพราะโอกาสที่มันเพิ่มขึ้นมาตอนคุณบวกหนึ่งแล้วอะมันมีขึ้น มันมีเรื่องราว มันมีคอนเทนต์ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรียบร้อย และมันจะนำไปสู่สิ่งอื่นเสมอ เพราะฉะนั้นการที่คุณเริ่มก้าว มันจะทำให้คุณเจอสิ่งใหม่ เมื่อคุณเจอสิ่งใหม่ มันจะแตกแขนงออกไปอีก เพราะคุณจะบวกหนึ่งไปเรื่อยๆ จากการแตกแขนงทางความคิดจากการกระทำอันนั้น
เราพูดคำว่าแค่บวกหนึ่งแต่ความจริงไอ้บวกหนึ่งเนี้ยคุณสุริตมองว่ามันยากหรือมันง่าย
ยากการออกนอกกรอบอะการเริ่มคิดอะไรใหม่ การอยากทำสิ่งอะไรที่เป็นเรื่องทดลอง มันต้องอาศัยความรู้และสุดท้ายคือกล้า เพราะเวลาคุณทำอะไรแบบนี้ คุณจะเจอแต่ตอ คุณจะเจอแต่ปัญหา คุณจะเจอกับการแก้ไขปัญหาเยอะแยะไปหมด ความยากมันอยู่ในการที่จะรันเพื่อให้ทั้งองค์กรยอมรับการเปลี่ยนแปลง และทุกคนพร้อมเปลี่ยน
จุดเล็กๆที่เราเริ่มได้ในทุกวันเนี้ยครับที่เราจะเริ่มคิดบวกได้บวกหนึ่งในการทำงานเราสามารถเริ่มจากอะไรได้
ตัวเองนั่นเลย ผมยึดอันนี้เลยนะ ตัวเองไม่รักจะเปลี่ยน หมาที่ไหนมันจะมาเปลี่ยนคุณได้วะ ใครสักคนจะมาเปลี่ยนคุณได้วะ ต้องรักที่จะเปลี่ยนด้วยตัวเอง แล้วอย่าไปเรียนรู้บ้าบออะไรเข้าคอร์สเพื่อให้ตัวเองมีพลังบวกบ้าบออะไรนะ คุณไปนั่งให้แม่งสิบคอร์สด้วย แต่ถ้าตัวเองยังปฏิเสธไม่มีทาง แต่คุณต้องเริ่มที่จะเปลี่ยนแล้วถ้าไม่รู้วิธีค่อยไปเรียน ไม่ใช่ไปเรียนเพื่อให้ตัวเองเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนหรอก
คุณสุริครับถ้าแพนเป็นคนที่ทำงานแบบเท่าเดิมในทุกวันและคุณสุริจะต้องสื่อสารให้แพนเป็นคนที่ให้ลองคิดแบบบวกหนึ่งเพื่อผลลัพธ์ที่มากขึ้นคุณสุริจะสื่อสารกับแพนยังไงอะครับ
ผมก่อนที่จะสื่อสารผมคงต้องนั่งดูก่อนว่าแผนพร้อมเปลี่ยนไหมเพราะถ้าแผนไม่พร้อมเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนแผน <laughs> คือนึกออกไหมแต่ถ้าเฮ้ยเป็นอย่างนี้แล้วนะแผนแผนอยู่เฉยๆไม่ได้นะแผนกยูจะจมดิ่งเลยนะแล้ววันหนึ่งแผนกมันจะไม่มีค่าอยากเป็นผู้จัดการที่มีค่าในองค์กรปะล่ะอยากไม่ถามจริงๆไม่อะแผนอยากอยู่เงียบๆคนเดียวแผนกก็ทำเท่าที่ทำได้ไปอะไรไปผมต้องเปลี่ยนแผนก่อนไหมแต่ถ้าแผนบอกพร้อมอ่ะมามี tooling อะไรอีกไอ้นั่นปรับยังไงได้อีกฝีมือเราจะขึ้นยังไงเราจะมีคอนเทนต์อะไรที่ครีเอทีฟขึ้นเราจะมีนู่นนี่นั่นอะไรที่มันไปอีกหนึ่งก้าวไปอีกหนึ่งก้าวเริ่มคุยกันเอ้ยความรู้ตรงนี้ไม่มีเพิ่มเข้าไปต้องการ support นี้ใช่ไหมมันเป็นสองโลกเลยอะแต่ผมต้องตัดสินใจก่อนว่าแผนพร้อมเปลี่ยนไหม